สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวนะคะสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ วันนี้หยกขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะกับ Toyota New Fortuner นะคะคันนี้เป็น สองจุดแปด ขับ สี่ TRD นะคะสเปคพิเศษจากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วก็ได้เป็น Black Top หลังคาดำออกศูนย์ออกโรงงานนะคะแล้วก็ตัวราคานะคะพิเศษมากๆนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ไมล์น้อยมากๆอีกเช่นกันนะคะ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะตัวรถจะเป็นยังไงบ้างวันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะรถเพิ่งเข้ามากันเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าในช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ด้านหน้าของเขาเลยเนาะด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นตามสไตล์ของตัว TRD เลยเนาะ ตัว กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะมีระบบตัดแสง High Beam ให้นะคะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี คู่หน้าเลยนะคะตัวนี้ลูกค้ารถคือสวยมากๆนะคะรถเพิ่งเข้ามากันเลยนะคะมาต่อกันที่ตัวยางนะคะตัวนี้ได้เป็น แม็ก TRD นะคะออกศูนย์ออกโรงงานขอบยี่สิบแบบนี้เลยนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะที่ฝั่งกระจกทั้งสองด้านของตัวรถนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะที่จะเปิดของเขาเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะตัวนี้ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะได้มาพร้อมกับตัว Smart Keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะภายในห้องโดยสารของเขาลูกค้าเป็นภายในสีดำแดง two-tone แบบนี้เลยตามสไตล์ของตัว TRD สเปคพิเศษจากทางโรงงานนะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะปรับทิศทางได้หกระดับหกทิศทางด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกนะคะได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กระจกออโต้สี่บานเช่นกันค่ะในส่วนของเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะแล้วก็ตัวลำโพงนะคะทุกตัวของเขาจะเป็นของ เจ บี แอล นะคะไม่ว่าจะเป็นตรง ประตูแบบนี้หรือว่าด้านหน้าคอนโซลนะคะ รวมไปถึงปุ่ม Engine Start ของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นแบบเอกลักษณ์ของตัว TRD เลยนะ แล้วก็ฝาหลังเปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยใต้พวงมาลัยของเขาก็มีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นั่นเองนะคะ รวมไปถึงมี Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้นะคะ ทางด้านเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ Android นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัว ระบบแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้แอร์เย็นมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ นั่งในรถนี่คือเวลาเดินทางแอร์เย็นมากๆนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้านหน้าให้สองรูด้วยกันเป็นตัว power outlet หนึ่งรู แล้วก็สาย ยู เอส บี หนึ่งรูนะคะ มี traction control ให้สำหรับลงที่ลาดชันนะคะ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ มีให้แบบนี้เลยนะคะ ระบบเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode เนาะรวมไปถึงมีการลื่นไถลการลื่นสะบัดมาให้นะคะ แล้วก็ปุ่ม Auto Stop นั่นเองนะคะ ทางด้านหน้าของห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังห้องโดยสารกันนะคะคันนี้ลูกค้าเป็นตัวเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังสีดำแดง เดินด้ายสีแดงตามสไตล์ของตัว TRD อย่างที่หยกได้บอกไปนะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ลูกค้าช่วงนี้คือ ลูกค้าหากันเยอะมากๆนะคะ ด้านหลังมีแอร์ราวให้สามตอนนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการฟอกให้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาสภาพนี่คือตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ด้านหลังโดยสารห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดด้วยกันเป็นตัว power outlet หนึ่งรู แล้วก็ด้านล่างถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านที่ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นไฟเลี้ยวแบบเรียงเส้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ light guiding แล้วนะคะ ลูกค้าอ่าแล้วก็ด้านหลังมีเป็นตัวกล้องหลังออกศูนย์ออกโรงงานมาให้เช่นกันนะคะคันนี้มาพร้อมกับสเปคเครื่อง สองจุดแปด ขับ สี่ TRD สเปคพิเศษจากทางโรงงานนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะฝาหลังของเขาเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆต่อการใช้งานนะคะ นี่นะคะอ่าคันนี้สามารถจุผู้โดยสารได้ทั้งหมดเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ ลูกค้าตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้หรือว่าพับขึ้นมาใช้งานแบบนี้ก็ได้นะคะ ห้องโดยสารคือกว้างมากๆนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ต่อการใช้งานและต่อการเดินทางนะคะ นี่นะคะ ตัวรถนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าได้รับชมกันหน้างานตาม แบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้คือสภาพเดิมๆที่เรารับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะ ทางด้านของฝั่งผู้โดยสารก็มีแอร์แบ็กให้นะคะ เบื้องต้นตัวรถประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถ หรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์นะคะ ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ทางเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะ ก็ติดต่อหยกเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามาได้เลย พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ